มี HONDA Accord เข้ามาใหม่ 1 คันค่ะ สวัสดีค่ะ เซลล์ฝนรถบ้านเฮงเฮงเฮง2มาแล้วค่ะ วันนี้นะคะฝนมี HONDA Accord ค่ะ 2.0E นะคะ ปี 2014 สีเทาคันนี้มาให้ 1 คันค่ะ ใครไม่ทันปี 09 นะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ ฝนต้องขออภัยจริงๆค่ะ คันนั้นคือกระแสตอบรับดีมากนะคะ ก็ถ้าใครพลาดคันนั้นนะคะ ฝนแนะนำคันนี้อีก 1 คันค่ะ สวยเหมือนกันเดิมเหมือนกันนะคะ รับประกันเหมือนเดิมเรื่องชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ มีเก็บสีมาบ้างนะคะ คันนี้เดี๋ยวฝนพาไปดูด้านในค่ะ ด้านในนะคะ สวยไม่แพ้คันนู้นแน่นอนเลยค่ะ ใครหาอยู่นะคะ กดติดตามคลิปนี้แล้วโทรหาฝนได้เลยนะคะ ด้านในค่ะจะเป็นลายไม้เหมือนกันนะคะ ใช่ไหมคันนู้นก็เป็นลายไม้เนาะจะเป็นลายไม้ทั้งแผงประตูนะคะ แล้วก็ตัวคอนโซลกลางอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาก็จะเป็นลายไม้นะคะ สวยเหมือนกันค่ะ คันนี้นะคะเลขไมล์อยู่ที่ 140,000เนาะเลขไมล์อยู่ที่ 140,000นะคะแล้วก็กุญแจครบ2ดอกค่ะ กุญแจคันนี้ครบ2ดอกนะคะ ฝนเอามาให้ดูก่อนเนาะ มีกล้องหลังค่ะ เซ็นเซอร์หลัง 4 จุดเลยนะคะ กล้องหลังชัดใช้งานได้ปกตินะคะ แต่คันนี้จะไม่มี Navigator ถ้าเป็นตัว EL เนาะถึงจะมีนะคะ วิทยุใช้งานได้ปกติค่ะ แอร์เย็นนะคะ แล้วก็ตัวเก๊ะลิ้นชักต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยฝนลองให้แล้วนะคะ ก็ใช้งานได้ปกติเลยนะคะใช้งานได้ดีอยู่นะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ ใช้งานได้ดีนะคะ รถคันนี้เป็นเจ้าของ2มือเนาะฝนต้องเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นมือ2แหละ แต่มันเป็นเจ้าของลำดับที่3จะเป็นลำดับที่3นะคะ เพราะว่าเจ้าของเก่าเนี่ยเขาซื้อมือ2มานะคะ แล้วก็ตัวเก๊ะอันนี้ฝนเปิดให้ดูนะคะ ข้างในยังสะอาดอยู่เลยนะคะ ก็จะมีช่องเสียบ ชาร์จแบตช่องเสียบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยังครบนะคะ ใช้งานได้ปกติ เปิดปิดได้ปกติเลยนะคะ รถลำดับที่2เนาะ รถลำดับที่2นะคะ ม่านหลังค่ะ ม่านหลังใช้งานได้ปกติค่ะ เซลล์ฝนลองให้แล้วนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าทั้ง2ฝั่งนะคะ พร้อม memory นะคะ สภาพเบาะ สวยค่ะ สภาพเบาะเดิมนะคะ มีจริงๆอ่ะฝนเคยทำคลิปเรียวไปแล้ว เบาะเขาจะมีแตกมานิดนึงนะคะ ก็ทำให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ เบาะไฟฟ้าก็คือใช้งานได้ปกติ ตัวแอร์หลังตรงนี้ก็จะเป็นกรอบลายไม้นะคะ แอร์หลังก็ใช้งานได้ปกติ เซลล์ฝนลองให้แล้ว เดี๋ยวฝนเปิดตัวพักแขนตรงกลางให้ดูนะคะ รถ โอเคเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ใครพลาดปี 09 ก็ขยับปีขึ้นมาเป็นปี 14 เนาะจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ จัดไฟแนนซ์ได้ปกติ แล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้ยอดเต็ม สามารถทำฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวฝนพาไปเปิดด้านหลังให้ดูนะคะ อันนี้มีพรมรอบคันนะคะ พรมเข้ารูปรอบคัน แต่พรมเขาขาดตรงนี้จุดหนึ่งนะคะ ไปดูด้านหลังค่ะ ด้านหลังก็ไม่เคยติดแก๊สนะคะ รับประกันรถไม่เคยติดแก๊สค่ะ ใช้น้ำมันล้วนนะคะ เครื่อง 2,000 เนาะ ด้านหลังเดี๋ยวฝนเปิดให้ดูมีถาดท้ายนะคะ จริงๆอ่ะเห็นหลายคันและถาดท้ายเนี่ยสำคัญเหมือนกันเนาะ ด้านหลังนะคะ ยางอะไหล่ยังอยู่นะคะ แล้วก็เครื่องมือเนาะ เครื่องมือซ่อม เครื่องมืออะไรก็ยังอยู่ครบนะคะ ประตูท้ายไม่ใช่ไฟฟ้านะคะ เป็นเปิดปิดปกตินะคะ ฝนพาไปดูห้องเครื่องค่ะ ห้องเครื่อง 2.0 เบนซินนะคะ ฝากระโปรงไม่เคยแกะค่ะ ฝากระโปรงไม่เคยแกะสติกเกอร์ยังอยู่นะคะ น็อตไม่เคยขยับเครื่องก็จะประมาณนี้นะคะ ฝนลองขับให้แล้ว เครื่องดีขับปกติทุกอย่างเลยนะคะ รถคันนี้ใครหาอยู่นะคะ Honda Accord ก็เข้ามาดูรถก่อนได้ เป็นปี 14 นะคะ สีเทาตัว E นะคะ ฝนให้ราคาพิเศษเลยค่ะสำหรับลูกค้าฝนนะคะ 415,000 ค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ สามารถทำฟรีดาวน์ได้ค่ะ ลูกค้ามีเครดิตนะคะ สามารถทำดอกเบี้ยพิเศษได้ค่ะ เริ่มต้นที่ 2.79 นะคะ 48 งวด ใครหา Honda Accord อยู่นะคะ ฝนอยากให้เข้ามาดูรถก่อนนะคะ เข้ามาดูรถเข้ามาทดลองขับได้ก่อนเลยนะคะ ที่เซลล์ฝนรถบ้านเฮงเฮงเฮง2ค่ะ อยู่ถนนกัลปพฤกษ์บางแคกรุงเทพนะคะ เปิดทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น ไม่มีวันหยุดค่ะ หารถสวยพร้อมใช้งานต้องที่เซลล์ฝนรถบ้านเฮงเฮงเฮง2เท่านั้นค่ะ